สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ ไปเที่ยวชม <coughs> ไปเที่ยวชมบรรยากาศที่ภูทับเบิกนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านน้ำก้อนะครับ ก็บ้านน้ำก้อนี่ก็จะมี ช่วงนั้นก็จะมีภัยพิบัตินะครับ น้ำท่วม โคลนถล่มนะครับ ก็ ฆ่าชีวิตคนไปประมาณเป็นร้อยร้อยศพนะครับ ก็เกือบทั้งหมู่บ้านนะครับ โดนน้ำพัดบ้านเรือนเสียหาย ไหลไปกับโคลนทั้งหลังก็มีนะครับ ก็ ตอนนั้นก็ ผู้คนก็เดือดร้อนกันเยอะนะครับ ก็นี่ครับก็เป็น บรรยากาศที่ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ที่ บ้านน้ำก้อนะครับ ก็ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ยังไม่ใช่หมู่บ้านที่ว่าโดนน้ำท่วมนะครับ ก็จะเป็น ที่บ้านน้ำก้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่นะครับ ใกล้ๆ นี่ตรงนี้ครับ มีคาเฟ่มีร้านกาแฟนะครับ ก็ อีก ประมาณ 30 หรือว่า เกือบ 30 กิโลนะครับ ก็จะถึงภูทับเบิกนะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ ในช่วงที่ว่าเป็นช่วง หน้าฝนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ หน้ารีสอร์ทนะครับ บ้านมะขามนะครับนี่ครับ ก็ ตรงหน้ารีสอร์ทนะครับ ก็จะมี อะไรเขาเรียกอะไร สถานที่ออกกำลังกายด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นทางที่ผม จะพาเพื่อนๆไปนะครับ โอเค บางทีผมก็จะไปที่ภูหินร่องกล้าด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น อ่างศิลานะครับ ซึ่งเป็น ตรงนี้นะครับน่าจะเป็น น้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกหรืออุทยานอะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ อยู่ที่นี่ก็เห็นนะครับ เห็นนะครับ เป็นหมอกนะครับ เป็นทะเลหมอกน้อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารนะครับ เป็นลำธารของ น้ำตกอ่างศิลานะครับ นี่ก็จะไหลมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีรีสอร์ทนะครับ อะไรนะ นี่ครับ ไม่เอ่ยชื่อนะครับ ไม่เอ่ยชื่อรีสอร์ท โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ก็เห็นทะเลหมอกนะครับ นี่ครับ นี่ยังขึ้นไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ นี่ก็อยู่แค่ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นที่จะไปภูทับเบิกนะครับ ก็เห็นทะเลหมอกเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันต่อนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดพักรถนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ ก็ขึ้นมาเดินทางไกลมาก็มาพักตรงนี้ได้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ทางโน้นนะครับ ฝนน่าจะตกนะครับ นะครับ ฝนน่าจะตก ตรงนี้เป็นเขาลึกนะครับ ลงไปตรงนี้ นี่ครับ ทางขึ้นนะครับ ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับ ที่ขึ้นไปเที่ยวภูทับเบิกกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาค้อที่ ขค2น้ำเพียงดินนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เขาน่าจะปลูกอะไรเดี๋ยวไปดูครับ ไม่รู้เขาปลูกอะไรนะครับ น่าจะเป็นต้นข้าวหรือเปล่า อ๋อ ปลูกข้าวนะครับ นี่เป็น เขาจะปลูกข้าวนะครับ ตรงนี้ นะครับ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาตินะครับ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะปลูกข้าวหมดเลยนะครับ ปลูกข้าวบนภูเขานะครับ ตรงนั้นน่าจะหว่าน ไม่ใช่หว่าน หว่านหรือดำก็ไม่รู้นะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นไร่ น่าจะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นข้าว ตรงนี้จะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีคนเลย <laughs> จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ น้ำเพียงดินนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนไปไหนหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ว้าว ดูทะเลหมอกครับ นี่ครับ ตรงนี้เองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาที่นะครับ ไปหาที่นั่งกินข้าวนะครับ เอาบรรยากาศเย็นๆตามข้างทางนะครับ เพราะว่าผมซื้อข้าวซื้อกับข้าวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปนั่งกินตามข้างทาง ทะเลหมอกครับนะครับ อยู่ปลายยอดเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำไหลนะครับ มาจากบนเขานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับข้ามไปดูนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ผมเคยเดินเข้าไปนะครับ ตรงนี้ เมื่อก่อนผมเคยเดินเข้าไปนะครับโอ้ยน้ำน่าจะแรงนะครับ เวลาน้ำมาเยอะๆดูนะฮะตรงนี้นี่ตรงนี้เมื่อก่อนผมเดินเข้าไปข้างในนะครับ เคยเดินเข้าไปข้างในนู่นแต่ไม่ลึกนะครับ จะเป็นน้ำตกเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ นี่ผมมาคนเดียวผมไม่กล้าไปแล้วครับ แล้วก็เป็นหน้าน้ำด้วยนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นทางน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลงไปนะครับ เป็นชั้นหินลงไปนะครับนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ดูโค้งครับ <laughs> นี่ครับ โค้งไม่ธรรมดานะครับ นี่โค้งทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ ครับก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ครับ ในช่วงประมาณกี่โมงไม่รู้นะครับ ช่วงประมาณ7 โมงเช้านะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดนี่ครับ ก็ดูแค่นี้นะครับ โอเคครับ ดูครับวิวบรรยากาศนะครับ นี่ขึ้นไปยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ก็ถ่ายมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ โอ้ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ทางโน้นนะครับ แดดจะออกหมดเลยนะครับ ดูครับ นั่นนะครับ ไปทางโน้นนะครับ ไปทางโน้นนะครับ น่าจะเป็นเขาค้อนะครับ น่าจะนะครับ น่าจะนะครับ เห็นเป็นลางๆนะครับ เพราะว่าบนนี้นะครับ จะมีหมอกหนามากๆนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไกลๆนะครับ คนก็เริ่มนะครับ เริ่มจะออกเดินทางแต่เช้านะครับ เริ่มลงกันนะครับ นี่ก็เป็นรถสามคันนะครับ ที่ลงจากภูทับเบิกนะครับ นะครับ เส้นทางที่ผมมานะครับ นู่นนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ น่าจะเห็นนะครับ ผมซูมให้ดูแล้วนู่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปไม่ถึงไหนนะครับ ว่าจะขึ้นไปที่ภูหินร่องกล้าด้วย ก็เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ นี่ก็มีทะเลหมอกเยอะนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อครับ ก็เป็นบรรยากาศทะเลหมอกสวยๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นทะเลหมอกนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ ตรงนั้นเป็นหมอก ทางก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ หมอกมาปกคลุมตรงนี้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อนะครับ อ้าว มาดูตรงนี้ครับ สุดยอดนะครับ ทะเลหมอกนะครับ นี่ครับ ว้าว สุดยอด สุดยอด นี่ครับ บรรยากาศที่ผมอยากมาเจอนะครับ สุดยอดครับ ที่ภูทับเบิกในตอนนี้นะครับ ว้าว สุดยอดครับ ดูครับ ว้าว นี่ครับ สุดยอดนะครับ บรรยากาศในตอนนี้นะครับ ก็ใกล้ๆ จะ 2 โมงแล้วนะครับ ใกล้ๆ จะ 2 โมงเช้าแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศครับ โอ้ นี่ครับ โอ้